สำหรับ 6 แอปพลิเคชันที่เรามาเปรียบเทียบกันวันนี้นะครับ ก็จะมี Grab Bolt Lineman TADA Maxim แล้วก็ InDrive นะครับ 6 แอปพลิเคชัน ก็จะเปรียบเทียบ 2 ระยะนะครับ ก็เรียกไปใกล้ๆ กับเรียกไปไกลๆดูนะครับ เรียกไปใกล้ๆเนี่ยเราจุดตั้งต้นของเราอยู่ที่ซอยโยธีใกล้ๆโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ตั้งไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ส่วนระยะไกลเราจะตั้งไปที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ดูกันว่า 2 ระยะนี้ใกล้กับไกลกับ 6 แอปพลิเคชัน ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เราลงไปใกล้ๆดูนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ เลือกรับจุดนี้ ก็ราคาอยู่ที่ถ้า Just Grab ก็ 90 บาทครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดู Bolt บ้างนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ เช่นกัน D โซนนะครับ LINE MAN เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ รถมีให้เลือกแค่ 3 อย่างนะครับ Maxim ล่ะ ไม่เคยใช้เลยนะครับ Maxim โซน D นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ 40 บาทครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยมีให้เลือกก็คือราคาปกติก็จะ 80 บาท รถยนต์ไฟฟ้า 80 บาท แล้วแท็กซี่ 77 บาทนะครับ ครับสำหรับ TADA นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ รถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ 15 บาท รถยนต์อยู่ที่ 111 บาทนะครับ รถยนต์อีโค 123 บาท สำหรับ InDrive นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ มีรถยนต์นะครับ 4 ที่นั่งเนี่ย 93 บาท แบบเร่งด่วนนะ 156 บาท เดี๋ยวต่อไปเราลองไปไกลๆกันดูบ้างนะครับ ไปธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ Just Grab 324 บาทนะครับ Just Grab มาดู Bolt ครับ Priority อยู่ที่ 727 บาท motorbike แบบ Eco นะครับ 315 บาท แล้วก็ motorbike 385 บาทนะครับ รถยนต์อยู่ที่ 322 ดู LINE MAN กันนะครับ มีรถให้เลือก 3 แบบ Maxim ครับ เรามาดู TADA นะครับ TADA InDrive ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยรถยนต์4ที่นั่งก็423 บาทนะครับ รถเรียกด่วนเลยครับ เรียกเร็วก็คือ 506 บาท โอเคครับ ก็ครบกันไปทุกแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไงผมไปทำสรุปเปรียบเทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าค่าเรียกรถของแต่ละ เจ้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
มาดูราคาเรียกรถระยะทางใกล้ๆ ราคาประหยัด รถเล็กหรือแท็กซี่ก็ได้นะครับ ถ้าเรารับผู้โดยสารแถวๆโรงพยาบาลราชวิถีไปเซ็นทรัลเวิลด์ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ราคาถูกที่สุดก็จะเป็น Bolt Basic แล้วก็ Maxim ราคา 80 บาท ราคาขยับขึ้นมาก็จะเป็น Grab Just Grab 90 บาท LINE MAN Eco 91 บาท InDrive 93 บาท และแพงที่สุดก็จะเป็น TADA 111 บาท
มาดูราคาเรียกรถระยะทางไกลๆ รถราคาประหยัดรถเล็กหรือรถแท็กซี่ก็ได้นะครับ ถ้ารับผู้โดยสารแถวโรงพยาบาลราชวิถีไปส่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตระยะทาง 39 กิโลเมตร ราคาถูกที่สุดก็จะเป็น Bolt Basic 322 บาท Grab จัด Grab 324 บาท Maxim 341 บาท Lineman Eco 351 บาท InDrive 423 บาท และแพงที่สุดก็จะเป็น TADA 508 บาท แถมให้อีกสักนิดนะครับ ถ้าอยากจะเรียกรถเป็นรถบ้าน รถกลางหรือรถเล็กก็ได้ แต่ไม่เอารถแท็กซี่ ราคาทั้ง 6 แอปจะเป็นยังไงบ้าง เรามาตั้งต้นถ้ารับผู้โดยสารที่โรงพยาบาลราชวิถี ไปส่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ระยะทาง 39 กิโลเมตร ราคาถูกที่สุดก็จะเป็น Grab Car นะครับ 333 บาท Maxim 341 บาท InDrive 376 บาท Bolt โหมด Bolt นะครับ 412 บาท TADA Economy นะครับ 519 บาทครับ สูงที่สุด
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบราคาแอปพลิเคชันเรียกรถทั้ง 6 แอปพลิเคชัน เพื่อนๆที่เป็นผู้โดยสารนะครับ เรียกใช้รถกันอยู่ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เรียกใช้แอปไหนมากที่สุดนะครับ ชอบไม่ชอบแอปไหน ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ